อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีมาในวันนี้มาใน อี พี ไม้กระถางแปดนิ้ว ไม้กระถางแปดนิ้วส่วนใหญ่เป็นไม้ฟอร์มกอไม้ที่ค้างปีนะครับ ปลูกลงไปแล้วนะครับหน้าหนาวที่ผ่านมายุบแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เป็นฟอร์มกอ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไม้ครับ อายุโดยเฉลี่ยก็หนึ่งปีหรือมากกว่าหนึ่งปี สองปีก็มีครับ สำหรับไม้ชุดที่ที่นำมาจำหน่ายจะเป็นลักษณะของไม้ฟอร์มกอครับฟอร์มหนาๆกอสวยๆต้นโตๆ ตอนนี้ก็จะมีแต่ต้นโตๆใบโตๆนะครับอย่างมณีมรกตนะครับก็ น่าจะได้สามฝ่ามือพอดี ด้านนี้ก็กว้างนะครับคืบ สองคืบพอดี มณีมรกตฟอร์มโตๆฟอร์มสวยๆครับ เปิดด่างมาแล้วตอนแรกยังไม่เปิดด่าง นี่ก็เดือนกันยายน ก็ฟอร์มโตเช่นกัน ฟอร์มใบฟอร์มถ้า ฟอร์มโตมากจะใบไม่ดก แต่ถ้าฟอร์มใบเล็กๆนะครับจะใบดก มาดูฟอร์มใบโตๆอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้เคยพาพามาดูแล้วนะครับ สี่ฝ่ามือของพ่อค้า สามฝ่ามือครึ่งเกือบสี่ฝ่ามือ แล้วก็ใบโตๆทั้งกระถางเลยเป็นกระถางแปดนิ้วนะครับ ตอนนี้มีดอกมาแล้วก็ต้องเล็งออก เดี๋ยวใบเขาจะไม่โตสังเกตว่าถ้าใบโตๆนะครับกำลังมีดอกก็คือใบชักสั้น ใบจะเล็กลงมาอีกนิดนึง บางกระถางนะครับยุบลงไปแล้วเกิดขึ้นมาแค่ เกิดขึ้นมาไม่พร้อมกันนะเกิดมาหนึ่งต้นก่อนต้นที่สองนี่ยังเล็กอยู่นะครับอย่างสามใบยังเล็ก ใบเขายังเล็กอยู่ประมาณนี้แต่ใบต้นโตต้นเกิดก่อนก็ใบโตประมาณนี้ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คกระถางกระถางแปดนิ้วเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังเช่นกัน แพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย หาก สั่งซื้อต้นเดียวนะครับพันด้วยกระดาษสองรอบนะครับส่งทั้งกระถางไม่ได้ใส่กล่องแต่อย่างใด หากส่งสั่งมากกว่าสองกระถางขึ้นไปเราจัดส่ง ใส่ในกล่องให้อีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าการยกย้ายของพนักงาน ไปรษณีย์ครับจะได้รวดเร็วแล้วก็สินค้าจะได้ไปพร้อมกันดังนั้น มากกว่าหนึ่งต้นเราจะทำการ ใส่กล่องใส่ลังให้ เพื่อให้สินค้าไปถึงพร้อมกัน ไม้กระถางแปดนิ้วเป็นไม้ราคารวมส่งทุกกระถาง เป็นราคารวมค่าจัดส่งทุกกระถางแล้วดังนั้นก็ไม่มีค่าจัดส่งสำหรับ ไม้แต่ละต้นนะครับเพราะค่ารวมไปแล้ว ในส่วนของค่าจัดส่งนะครับหนึ่งกระถางนะครับสองกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะใช้ค่าขนส่งประมาณ ค่าจัดส่งก็จะเฉลี่ยประมาณ หกสิบแปด บาทต่อกระถางไม่รวมค่าแพ็ค มาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับบันดาลทรัพย์ฟอร์มสามต้นกับสองหน่อ บันดาลทรัพย์ฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ บันดาลทรัพย์ฟอร์มสามต้นกับสามหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทครับบันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาสามร้อยแปดสิบ บาทครับ กัดสีสวยๆ บันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ บันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อเป็นไม้ยุบนะครับ พวกนี้ไม้ข้ามปีปีที่แล้วนะครับหน้าหนาวเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ ยุบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับยุบเกือบทุกต้น ถึงต้นไหนไม่ยุบนะครับก็มีแค่ใบสองใบ บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทครับบันดาลทรัพย์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาสามร้อยยี่สิบ บาทครับ งอกมาใหม่สวยๆพุ่มสวยๆ บันดาลทรัพย์กระถางที่สอง ไก่เศรษฐีกระถางที่หนึ่งเป็นไก่เศรษฐีแผงเขียว ไก่เศรษฐีแผงเขียวฟอร์มห้าต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับไก่เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับฟอร์มห้าต้นในกระถาง ไก่เศรษฐีกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางไก่เศรษฐีกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ไก่เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทครับไก่เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ศิลาเพชรฟอร์มสามต้นในกระถางศิลาเพชรฟอร์มสามต้นในกระถาง ตอดใหม่เริ่มเปิดด่างมาแล้ว ศิลาเพชรฟอร์มสามต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับศิลาเพชร กระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ พรพระร่วงวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางพรพระร่วงกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พรพระร่วงกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยบาทครับพรพระร่วงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นโตๆในกระถางเป็นบอนนอกตู้ พรพระร่วงกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางพรพระร่วงกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง พรพระร่วงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยสามสิบบาทครับพรพระร่วงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยสามสิบบาทครับฟอร์มสี่ต้นในกระถาง หงสุวรรณกระถางที่หนึ่งฟอร์มแปดต้นในกระถางหงสุวรรณฟอร์มกอฟอร์มแปดต้นในกระถาง หงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยยี่สิบบาทครับหงสุวรรณกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาสามร้อยยี่สิบบาทครับ หงสุวรรณกระถางที่สองฟอร์มแปดต้นในกระถางเช่นกันหงสุวรรณกระถางที่สองฟอร์มแปดต้นในกระถาง ฟอร์มเล็กลงมานิดหนึ่งหงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ หงสุวรรณกระถางที่สองให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ ฟอร์มแปดต้นในกระถาง พญาพิเภกฟอร์มสิบต้นในกระถางฟอร์มโตๆฟอร์มสิบต้นในกระถางหน่อนะตรงนี้ไม่ได้นับ พญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทครับพญาพิเภกกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ พญาพิเภกกระถางที่สองฟอร์มสิบเอ็ดต้นในกระถางกัดสีสวยๆพญาพิเภกกระถางที่สองฟอร์มสิบเอ็ดต้น ในกระถางกัดสีสวยๆพญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ สร้อยแสงแดงฟอร์มสองต้น สร้อยแสงแดงสร้อยแสงแดงฟอร์มกอฟอร์มหกต้นในกระถาง สร้อยแสงแดงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับสร้อยแสงแดงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ สีกาญจนาภิเษกฟอร์มสองต้นในกระถาง หัวโตๆนะต้นที่สามนี่ยังไม่ ยังไม่แตกใบนะครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยยี่สิบบาทครับสีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับ ฟอร์มสามต้นแต่ต้นที่สามยังไม่ ยังไม่มีหลอดใหม่ เมืองนครชุม ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสามหน่อด้านข้างกำลังโตขึ้นมา เมืองนครชุมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยยี่สิบบาทครับเมืองนครชุมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยยี่สิบบาทครับ เมืองนครชุมฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสามต้นเล็ก นพเก้า ฟอร์มสี่ต้นในกระถาง นพเก้าฟอร์มสี่ต้นในกระถางเป็นนพเก้าแผง นพเก้าแผงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย เก้าสิบบาทครับนพเก้าแผงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับฟอร์มสี่ต้นในกระถาง คุณสุภาฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อ คุณสุภาสีชมพูสวยๆฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อ คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยยี่สิบบาทครับคุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่ง สามร้อยยี่สิบบาทครับ ฟอร์มสีชมพูสวยๆฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อหน่อเขาเพิ่งขึ้นมาเล็กๆด้านล่าง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยยี่สิบบาทครับ คุณสุภากระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง คุณสุภากระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางคุณสุภากระถางนี้ ให้ไปที่ราคา สามร้อยบาทครับคุณสุภาฟอร์มสี่ต้นในกระถางฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับสีชมพูสวยๆเช่นกัน ฮกหลงขาวฟอร์มกอฟอร์มหกต้นในกระถางฮกหลงขาวฟอร์มกอฟอร์มหกต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับมีกระถางเดียวครับ รัตนมณีฟอร์มสี่ต้นในกระถางรัตนมณีฟอร์มสี่ต้นในกระถางหลอดใหม่สีสวยๆรัตนมณีฟอร์มต้นโตๆฟอร์มโตๆฟอร์มสี่ต้นในกระถาง รัตนมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับรัตนมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ ราหูอมจันทร์ สี่ต้นกับหนึ่งหน่อฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อหน่อขึ้นมาสูงเท่านี้แล้ว เริ่มมีหูมาแล้วราหูอมจันทร์กระถางนี้สีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยบาทครับราหูอมจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับฟอร์มโตๆฟอร์มล้นกระถาง ใส่กระถางสิบสองนิ้วนะครับ ราหูอมจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ ฟอร์มสี่ต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อ กวนอูฟอร์มสิบต้นในกระถาง กวนอูฟอร์มกอฟอร์มสิบต้นในกระถางก่อนแน่นๆ กวนอูฟอร์มล้นกระถางแบบนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่ร้อยบาทครับกวนอูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่ร้อยบาทครับฟอร์มหนาๆแน่นๆฟอร์มสิบต้นในกระถาง แต่ละแม่จันทาฟอร์มสิบต้นในกระถางเช่นกันแต่ละแม่จันทาฟอร์มสิบต้นในกระถาง ฟอร์มใบยังไม่ดกแต่ละแม่จันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับแต่ละแม่จันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองฝั่งโขงฟอร์มสี่ต้นในกระถาง สองฝั่งโขงฟอร์มสี่ต้นในกระถางสองฝั่งโขงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับสองฝั่งโขงฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มสี่ต้นในกระถาง นำโชคฟอร์มโตๆฟอร์มสิบสองต้นในกระถาง นำโชคฟอร์มโตๆฟอร์มสิบสองต้นในกระถาง นำโชคฟอร์มกอกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยบาทครับนำโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ เขาใบของเขากางออกเยอะกว่านี้แต่ว่าประคองไว้เนื่องจากว่าเวลาเราตั้งด้วยกัน ใบของเขาจะไปทับต้นอื่น นำโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ สีสวยๆด่างสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับนำโชคฟอร์มสิบต้นในกระถาง วันพฤหัสฟอร์มห้าต้นในกระถาง วันพฤหัสฟอร์มห้าต้นในกระถาง วันพฤหัสกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ วันพฤหัสฟอร์มห้าต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ กวักโพทองฟอร์มกอฟอร์มสิบหกต้นในกระถาง กวักโพทองฟอร์มกอฟอร์มสิบหกต้นในกระถางเต็มนะครับ ต้นของเขาเต็มกระถางแปดนิ้วแบบนี้ กำลังจะโตกวักโพทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยสามสิบบาทครับกวักโพทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยสามสิบบาทครับฟอร์มสิบห้าต้นในกระถาง มณีจันทร์ฟอร์มสองต้นโตกับสี่หน่อ มณีจันทร์ฟอร์มสองต้นโตกับสี่หน่อ มณีจันทร์กระถางนี้เป็นมณีจันทร์ลุ้น แต่เริ่มมีสีเหลืองมาแล้ว มณีจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับมณีจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ องค์หญิงทอฝันฟอร์มสามต้นในกระถาง องค์หญิงทอฝันฟอร์มสามต้นในกระถางเริ่มป้ายมาแล้วสำหรับหลอดใหม่ องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทครับ องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทครับองค์หญิงทอฝันป้ายน้อย ฟอร์มสามต้นในกระถางฟอร์มสามต้นโตๆยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์มห้าต้นในกระถางยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์มห้าต้นในกระถาง กัดสีมาแล้วสวยๆยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางนี้ ให้ไปที่ราคา ฟอร์มห้าต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อย สามสิบบาทครับยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อย สามสิบบาทครับ เพชรพันล้านฟอร์มเจ็ดต้นในกระถาง เพชรพันล้านฟอร์มเจ็ดต้นในกระถางฟอร์มกอเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบบาทครับเพชรพันล้านฟอร์มเจ็ดต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับ เริ่มกัดสีมาแล้ว จักปักกลั่นฟอร์มโตโตสามต้นโตกับสามต้นเล็ก สามต้นโตที่สูงสูงกับสามต้นเล็กที่เตี้ยฟอร์มนี้ ยักษ์ปักกลั่นฟอร์มโตฟอร์มสามต้นโตกับสามต้นเล็ก ยักษ์ปักกลั่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบบาทครับยักษ์ปักกลั่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับ ฟอร์มต้นโตโต ยักษ์ปักกลั่นกระถางที่สองฟอร์มหกต้นในกระถางยักษ์ปักกลั่นกระถางที่สองฟอร์มหกต้นในกระถาง ยักษ์ปักกลั่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบบาทครับยักษ์ปักกลั่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับยักษ์ปักกลั่น กระถางทุกสองป้ายทุกใบ ศิลาหุ้มทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นในกระถางศิลาหุ้มทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆตอนนี้ต้อง สำหรับศิลาหุ้มทองนะครับต้องรีบย้ายบ้านตอนที่เขายังเล็กอยู่แบบนี้นะครับจริงๆเล็กแค่ใบนะครับ เนื่องจากว่าเขา เกิดขึ้นมาแล้วเขาจะใบโตมากเขาจำเป็นต้อง ให้ย้ายบ้านเร็วสักนิดนึงเพราะว่าการแพ็คค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงต้องใส่กระถางสิบ ครอบลงไปสำหรับต้นใหญ่ๆ ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ สี่ มีทั้งหมดสี่ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบบาทครับศิลาหุ้มทองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับ ศิลาหุ้มทองกระถางที่สองฟอร์ม ศิลาหุ้มทองกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางศิลาหุ้มทองกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบบาทเท่ากันครับศิลาหุ้มทองกระถางที่สองให้ไปที่ราคา สองร้อยแปดสิบบาทครับ เรนูนครฟอร์มแปดต้นในกระถางเรนูนครฟอร์มแปดต้นในกระถาง เปิดด่างสวยๆ เรนูนครกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา สามร้อยบาทครับเรนูนครฟอร์มแปดต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ ตอดใหม่มาเริ่มเปิดด่างมาแล้ว มิตรไมตรีฟอร์มห้าต้นในกระถาง มิตรไมตรีห้าต้นในกระถางฟอร์มสวยๆ ฟอร์มแข็งแรงหัวโต มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อย แปดสิบบาทครับ มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับฟอร์มตัวโต สักกะนิมิตฟอร์ม สี่ต้นในกระถางสักกะนิมิตฟอร์มสี่ต้นในกระถางสักกะนิมิตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ สักกะนิมิตกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ นพเก้าฟอร์มเจ็ดต้นในกระถาง นพเก้าฟอร์มกอฟอร์มเจ็ดต้นในกระถาง นพเก้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับนพเก้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทครับ หลวงปู่ขาวฟอร์มสามต้นในกระถางหลวงปู่ขาวฟอร์มสามต้นในกระถาง เขามีดอกนะครับ ต้องตัดออกเขามีถึงสองดอกก็คือสองต้นเลย ทำให้ใบของเขาจำนวนไม่เยอะ หลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทครับหลวงปู่ขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทครับฟอร์มสามต้นโตๆในกระถางกัดสีมาแล้ว หงเหินฟอร์มสิบต้นในกระถางหงเหินฟอร์มสิบต้นในกระถาง ฟอร์มกอกอสวยๆ หงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับฟอร์มกอกอดกๆใบดกๆให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ เพชรมณฑลเพชรมณฑลฟอร์มห้าต้นในกระถางเพชรมณฑลฟอร์มห้าต้นในกระถางสังเกตด้านโน้นนะครับกระถางแปดนิ้ว เขาคุมกระถางแบบนี้แล้ว เพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ เพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวสวมกระถางสิบนิ้วให้อีกทีนึงครับเพื่อให้เพื่อให้ใบของเขาไม่ ไม่เสียนะครับจะได้ แพ็คไปถึงบ้านลูกค้าได้แบบสวยงามเพชรมณฑลฟอร์ม ห้าต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆฟอร์มใบหนาๆกอใหญ่ๆ ฮกหลงฟอร์มหกต้นในกระถางฮกหลงฟอร์มหกต้นในกระถางกัดสีสวยๆฟอร์มหกต้นในกระถางฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทครับ แดงกันดาฟอร์มโตโต ฟอร์มโตโตนะสี่นิ้วสี่ฝ่ามือของพ่อค้าใบของเขา ฟอร์มโตโตฟอร์มสองต้นในกระถาง หนึ่งต้นโต กับหนึ่งต้นเล็ก แล้วก็มีปีกินรีติดไปด้วยครับติดมากับดิน แดงกันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทครับแดงกันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวพ่อค้าใส่กระถางสิบนะครับครอบกระถางสิบไปให้ เพื่อให้ใบของเขานะครับไม่เสียหายในการขนส่ง แดงกันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มโตโต หัวโตโต ดาวเคียงดินฟอร์มเจ็ดต้นในกระถาง ดาวเคียงดินฟอร์มเจ็ดต้นในกระถาง ดาวเคียงดินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อย บาทครับ ดาวเคียงดินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อย บาทครับ ฟอร์มเจ็ดต้นในกระถาง ปิดท้ายกันที่ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามฟอร์มสิบห้าต้นในกระถางฟอร์มกอกอดกดกกอหนาๆไก่ตัวงามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยสิบ บาทครับ ไก่ตัวงามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สามร้อยสิบ บาทครับ เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร กระถาง แปด นิ้วส่งทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังเช่นกันครับ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ